สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้เรามีของฝากนะคะ
ของฝาก
ของฝากจากพี่แอ๊ด
แกะได้บ่
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง มีหยัง ของฝากนะคะสองกล่องนะคะ สองกล่องพี่น้อง แกะเบิ้งแกะเบิ้ง
สองกล่องใหญ่ๆ ใส่มันเลยหน่อย
เด็กๆก็มานะคะนี่ ฝุ่นทางหลังก็มาถ่ายอยู่ฝุ่น เงยข้อแนมอยู่
โอ้
เฮ้
โอ้
ห้องยังห้องดังเธอ อุ้มอุ้ม อุ้มได้ยินแล้ว
ไม่ใครว่าอย่าง ทุเรียน
ทุเรียน ลูกบักยางไงเลย
ลูกยางไง
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่แอดสำหรับทุเรียนเปิดเบิ้ง
แค่นี้นะบ่
แกะออกนะ ทุเรียนหวานๆนะคะ ให้น้องอุ้มนะคะขอบคุณนะคะ ไปเรียนอะไรคุ้มรถเขา หูลูกไปอ้ยู่
โอ
อันนั้นจักลูก
สองลูกลูกใหญ่ๆ
ไทย อ๋อทุเรียนลูกใหญ่ๆนะคะสองลูก ขอบพระคุณนะคะพี่แอดขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ขอบคุณครับ
บ้านสุกดอกค่ะคาดว่าพระท่านสุกเบิ่งลักษณะหน่วยแล้วคือสิบ่สุกดอก
ท่านสูง ไม่ใครจะเอาไปใส่
เอาไว้พูดแล้วออกจากลังไอ้ ว่างไว้ นี่ก็หน่วยใหญ่คือกัน แต่หน่วยใหญ่ๆเลยค่ะ อุ้มอยากบ่
ผมอยากกินทุเรียนบ่ โอ้ อยากกินทุเรียนบ่
อยากบ่อยากบ่ ไปอยากแล้วแต่ว่าท่านสุก
ขอก่อน
ขอเบิ้ง
เสียงยังสิว่าท่านนี่สุก
ฮะ
เสียงยังสิ แต่เสียงสุกมันสิโป๊กโป๊กโป๊ก
มืออื่นก็กลับแล้วมืออื่นน้องไปขาเป็นจังไดขาดีขึ้นบ่ฮะพี่ย่างมาหาอุ้มมึง
ย่างได้ แล้ว
เอาไว้นั่นละย่าง ไถย่างเบิ้ง แต่ย่างยากอยู่
มันก็บวม มันก็ยากมันเจ็บ
ก็เจ็บอยู่ อันบ่ท่านเศร้าดี
มันเป็นก้อนเลย
ธรรมดาละเนาะมาเก็บแห้งก็ค่อยๆเศร้าไปเทละหน่อย <laughs> ตัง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  เอิ้นตังตังเบิ่งเอิ้นตังตังล่ะเอิ้นตังตังมา ตังเอ้ยตัง เออตังเอ้ยตัง จับขาพี่ป้ายเบิ่ง แต่เศร้าบ่เป่าน้ำมนต์น่ะพี่ป้ายแน่เออ <laughs> จับบ่ไงจับขาไปยังไปหาจับแม่งอันนั้นเขา ฮะ
นั่นมาเลย
ตังขี้เด้อ
ซุ่มหน่อย
วัยรุ่นวัยรุ่น
ตาแตก
เออไปจับขาไปอัน
ไม่อยาก
ดมขาพี่อุ้ม บ่ได้ยานเลยตังมาพี่
ตัง
ยังยากอยู่ ไปโรงเรียนก็ขึ้นลงบันไดก็ระมัดระวังเอา ขอบคุณนะคะ
ขาด2 สัปดาห์
ขาด2 สัปดาห์แล้วเดี๋ยวเขาสิ สอบแล้ว สอบแล้ววะ
สอบแล้ว
ไปสอบในก้นเอา ขอบคุณสำหรับทุเรียนพี่แอดนะคะ ทุเรียนอร่อยอร่อย อันนี้นั่นของแม่จอยนั่นหน่วยหนึ่งอัน ขอบคุณแม่จอยด้วยนะคะ ฝากมาทางบ้าน หมาเหล็กนะคะ
ลูกนี้ลูกบ่ยางไง
ใส่ลูกไง
เนาะ
ท่านสุกดก
ท่านสุกจากข้างนอกกระหง
อิ่มเลยอุ่มหวานอุ่ม อุ่มกับแม่ อ๋อ เสียงเบาไหม
เวลาเป็นไรรถเขาเขายังมองหลังอยู่
ต่างต่างมาพี่มาพี่
เอาพี่เลย
มาพี่เลย
พี่
เอิ่นบ่อยากหันใดมาพี่ <laughs> วัยรุ่นพี่น้องเว้ายาก
อยากกันสอบยางไปเรื่อยๆเลย
หืมจม อันนี้ก็จมให้เขาอยู่นี่ จม จมให้มีตังค์ นะ <laughs> แก๊งวัยรุ่นนะคะ เอาเอา <laughs> โอ้ย มาหยอกกันอยู่ใจเถอะเนาะ มึง เอ้ยเสียงเว้าเพิ่น ไปลองหยอกมีตังค์มึง มันสิแล่นตำขาเลย โชคกันไหม บ่ฮู้ว่าสิซอยผู้ใด ฮู้ว่าสิซอยผู้ใด อยากซอยตังตินั่น <laughs> ครับ
ล้มด่าเขาอีกแล้ว
ตังตัง เออ เออ ตังตัง จมกะเก่ง เอาอีกแล้ว รถผู้ใด เอาอีกแล้ว
ไม่ดักตาเลย
คุณนาย มา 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 มา
โอ้ โชคขึ้นเลยกำลัง
ตัง โอ้ย ไปแล้ว เอิ้นก็บ่ฟังเนาะ คุณนาย เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปหมดแล้ว เออ เข้าไปหมดแล้ว ไปแล้ว คุณนายไปแล้ว คุณนายขี้ดื้อ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ